ถ้าอยากจะเกษียณเร็วตั้งแต่อายุประมาณ 35 ปีขึ้นไปเนี่ยเราควรจะทำอย่างไรนะครับ นี่คือเรื่องราวของคุณสตีฟแอดคล็อกนะครับที่เขาได้แชร์ประสบการณ์นะครับเพื่อที่จะได้เป็นกรณีศึกษาให้กับคนที่อยากจะวางแผนเกษียณเร็วครับเขา list ออกมาเป็น 13 ข้อนะครับแล้วก็เผยแพร่อยู่ในเว็บไซต์ CNBC นะครับ .com แต่ว่าเพจชื่อดังนะครับอย่างอายุน้อยร้อยล้านก็เอามาแปลเป็นภาษาไทยนะครับเพราะฉะนั้นผมจะขออ้างอิงจากโพสต์ของอายุน้อยร้อยล้านนะครับคุณสตีฟแอดคล็อกเนี่ยนะครับเป็นพนักงานออฟฟิศวัย 35 ปีนะครับที่เกษียณอายุพร้อมกับภรรยาที่อายุ 33 ปี พร้อมกับเงินเก็บ 35 ล้านบาทโอเค พอบอกว่า 35 ล้านบาทปุ๊บเลิกใครจะไปทำได้คนธรรมดาทั่วไปเนี่ยแต่ไม่เป็นไรครับเราลองมาดูแนวคิดเขาดีกว่านะครับ 1. เขาบอกว่าให้เลือกทำในสิ่งที่ถนัดแล้วก็ได้เงินแทนการเลือกทำในสิ่งที่ชอบ เพราะว่าสิ่งที่เราชอบส่วนใหญ่เนี่ยมักจะหาเงินได้ไม่มากพอที่จะจ่ายค่าใช้จ่ายในชีวิต อย่างเช่นสตีฟเนี่ยมีความชอบในการถ่ายรูป แต่ว่าจุดแข็งของเขาคือมีความรู้ด้านคอมพิวเตอร์ นั่นจึงทำให้เขาทำเงินสูงถึง 100,000 ดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ3ล้าน5แสนบาท หลังจากทำงานได้ 12 ปี ซึ่งเขาก็ไม่แน่ใจนะครับว่าถ้าเกิดตอนนั้นเนี่ยเขาเลือกที่จะทำงานเป็นช่างถ่ายภาพเนี่ยจะทำเงินได้มากขนาดนี้หรือเปล่านะครับแม้ว่างานอดิเรกบางอย่างจะทำเงินได้มาก แต่ก็ไม่ใช่ทุกคนที่จะทำเงินได้จากสิ่งที่พวกเขาชอบ 2. เรียนรู้จากเศรษฐีแทนที่จะอิจฉาคนที่รวยมีชีวิตที่ดี สตีฟเลือกที่จะจดบันทึกสิ่งที่คนเหล่านั้นทำเช่นไบรอันหนึ่งในเพื่อนร่วมงานที่รวยมาก แต่ก็ใส่นาฬิการาคาถูก และไม่ใช่ข้าวของแบรนด์เนม และถึงจะรวยยังไงไบรอันก็มักจะเป็นคนแรกที่มาถึงที่ทำงานก่อนเสมอ ไม่เคยนินทาใคร แถมยังมีน้ำใจคอยช่วยเหลือคนอื่น ซึ่งไบรอันนั้นรวยจากการลงทุนและการใช้จ่ายที่ประหยัดนั่นเอง ข้อ 3 อันนี้ผมขออนุญาตข้ามนะครับผมไม่ค่อยชอบ ผมว่าข้อนี้มันค่อนข้างเหมารวมไปหน่อยนะครับ ข้อ 4 ใช้ประโยชน์จากงานประจำ ปกติทุกคนเนี่ยจะมองแค่การเป็นพนักงานออฟฟิศจะต้องตื่นเช้ามาทำงาน9โมงเช้าและเลิกงาน5โมงเย็นแต่ประเทศไทยเลิกงาน6โมงเย็นนะ แต่หากมองข้ออื่นๆ และใช้มันให้เป็นประโยชน์จะดีมากกว่าเช่น การลงทุนในกองทุนที่บริษัทจ่ายเบี้ยครึ่งหนึ่งหรือจะเป็นการเข้าอบรมความรู้ที่ช่วยเพิ่มทักษะและทำให้คุณสามารถใช้ทักษะเหล่านั้นในการเพิ่มเงินเดือนหรือขอเลื่อนตำแหน่งก็ยังได้ 5. เปลี่ยนบริษัท 5 ครั้งใน 14 ปี การหางานใหม่เป็นวิธีที่ง่ายที่สุดในการขอขึ้นเงินเดือน และสตีฟจะได้รับเงินเดือนเพิ่มขึ้นประมาณ 15-20% ทุกครั้งที่เปลี่ยนบริษัท แต่ถึงอย่างนั้นก็ต้องระวังว่าการเปลี่ยนบริษัทบ่อยเกินไป จะทำให้มีผลต่อการรับเข้าทำงานของบริษัทที่คุณไปสมัคร อย่างน้อยก็อยู่ทำงานให้ได้อย่างน้อย 1 ปีจะดีกว่า 6. ทำทุกอย่างให้เป็นอัตโนมัติ สตีฟเลือกใช้การหักเงินในบัญชีอัตโนมัติสำหรับเงินที่ต้องลงทุนในกองทุน และใช้การโอนเงินอัตโนมัติให้นายหน้าที่ซื้อขายหลักทรัพย์ส่วนตัว นอกจากนี้ค่าไฟค่าน้ำและค่าบัตรเครดิต ทั้งหมดก็เป็นแบบอัตโนมัติ เพื่อไม่ให้ตัวเองพลาดจนต้องเสียดอกเบี้ยหรือว่าค่าปรับแม้แต่บาทเดียว 7. เลิกแคร์สายตาคนที่เกลียดเรา ไม่ผิดถ้าคุณจะโดนเกลียดบ้างในบางครั้ง หรืออาจจะหลายครั้งโดยเฉพาะเรื่องการใช้จ่ายที่แตกต่างกัน นั่นแปลว่าคุณอาจจะต้องสูญเสียเพื่อนบางคนไป แต่จงจำเอาไว้ว่าการเพิกเฉยต่อคนที่เกลียดเราเป็นส่วนสำคัญอย่างยิ่งในการสร้างความมั่งคั่งให้กับตัวเอง 8. เลิกสนใจเพื่อนบ้านของตัวเอง เพียงเพราะเพื่อนบ้านซื้อรถใหม่หรือบ้านใหม่ นั่นไม่ได้แปลว่าคุณจะต้องซื้อด้วย วิธีเลิกสนใจว่าข้างบ้านจะทำหรือว่าอวดอะไรเนี่ยคือการจดจ่ออยู่กับเป้าหมายของตัวเองสตีฟและภรรยาต่างช่วยกันย้ำเตือนความฝันของทั้งคู่ และไม่ปล่อยให้พฤติกรรมการใช้จ่ายของคนอื่นมากระทบกับเรา 9. ให้ความสำคัญกับการสื่อสารแบบตรงไปตรงมา บ่อยครั้งที่คู่รักมักจะมีความคิดเห็นไม่ตรงกันโดยเฉพาะเรื่องของการใช้จ่าย เป้าหมายและความฝัน หากปล่อยเอาไว้จะกลายเป็นปัญหาใหญ่ในอนาคตได้ และกลายเป็นอุปสรรคที่จะพาคุณบรรลุเป้าหมายที่ตั้งเอาไว้ ดังนั้นเลือกที่จะเปิดอกคุยกันอย่างตรงไปตรงมา เพื่อแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกัน คุณจึงจะสามารถไปถึงเป้าหมายพร้อมๆ กับการมีความสุขได้ด้วยกันทั้งคู่ ให้พูดจาตรงไปตรงมาใช่ไหม ได้ เฮ้ยนางเมียมานี่ดิ
อะไร
หัดพูดจาดีๆกับผัวบ้าง พูดจาดีๆค้าขาเป็นไหมกินข้าวก็กินให้น้อยๆหน่อย ไม่ใช่ว่าวันๆเอาแต่นอนแล้วก็
ขาขาใช่ขามึงเรียกขามึงก็ต้องได้
และนี่คือผลของการพูดตรงๆนะครับ ข้อ 10 คือให้ความสำคัญกับเรื่องของสุขภาพ ชีวิตนั้นมันมีมากกว่าแค่เรื่องของการมีเงิน สุขภาพเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิต ต่อให้หาเงินมาแทบตาย แต่ถ้าสุดท้ายต้องเอาไปใช้จ่ายเพื่อรักษาตัวเองก็ไม่มีประโยชน์อยู่ดี นอกจากการลงทุนในการเงินแล้ว อย่าลืมลงทุนในสุขภาพของคุณด้วยนะครับ <laughs> 11 หลีกเลี่ยงการเป็นหนี้บัตรเครดิต การเป็นหนี้บัตรเครดิตถือเป็นหายนะทางการเงิน เพราะดอกเบี้ยของบัตรเครดิตนั้นสูงมาก แต่ถึงอย่างนั้นการใช้บัตรเครดิตอย่างมีสติและก็ระมัดระวังจะช่วยเพิ่มเครดิตทางการเงินให้กับคุณได้เป็นอย่างดี แต่หลายครั้งผู้คนมักจะลืมตัวและใช้จ่ายเกินตัว ดังนั้นหากอยากมีเงินเก็บ วางแผนการเงินให้ดีและอย่าเป็นหนี้หรือยอมจ่ายเงินขั้นต่ำและต้องเสียดอกเบี้ยเด็ดขาด 12. พูดคำว่าได้ให้ชิน ถึงแม้ว่าจะมีคนเสนองานทำไม่เป็นให้สตีฟเขาก็มักจะตอบว่าได้เอาไว้ก่อน เพราะเขามองว่ามันคือความท้าทายและโอกาสที่เขาจะได้พัฒนาตัวเอง ถึงจะดูเป็นอะไรที่เกินตัวอย่างเช่นการที่บริษัทนำเสนอตำแหน่งผอ.ฝ่ายเทคโนโลยีให้ในขณะที่เขาอายุยังน้อย แม้เป็นการเติบโตแบบก้าวกระโดด และใจหนึ่งก็อยากที่จะปฏิเสธ แต่ในอีกมุมหนึ่งเขาตอบตกลง และทำงานให้หนักขึ้นเพื่อเหมาะสมกับตำแหน่งที่จะได้รับ และข้อสุดท้ายนะครับข้อ 13 ข้อนี้ผมทำได้สบายมาก เลิกไปร้านเหล้าในการทำงานช่วงแรกๆเนี่ยสตีฟก็มักจะไปสังสรรค์กับเพื่อนนะครับนอกจากจะต้องเสียค่าเครื่องดื่มแล้วเขายังต้องเสียค่าเดินทางไปกลับที่นับรวมแล้วเนี่ยเดือนหนึ่งก็หลายพันเหรียญนะครับเอ้ยเดือนหนึ่งก็หลายพันบาทนะครับและนับตั้งแต่นั้นมาเนี่ยเขาก็เลิกไปร้านเหล้าและเอาเงินไปลงทุนแทนนะครับแล้วก็ขอขอบคุณนะครับข้อมูลจากเพจอายุน้อยร้อยล้านด้วยนะครับที่ช่วยแปลแล้วก็เรียบเรียงเป็นภาษาไทยให้เข้าใจง่ายนะครับ